วิธีการเปิดปิดตำแหน่งที่ตั้งใหม่บน p p o o n นะครับนะหากเวลาเรา,าสแกนในแอปแล้วมันขึ้นว่าอยู่นอกเขตนะครับนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งนะครับนะบางทีตัวเครื่องมันไม่ไม่ปรับตำแหน่งปัจจุบันให้เรานะครับยังไงลองทำวิธีนี้นครับนะไปที่ตั้งค่านะครับนะไปที่การตั้งค่า ในส่วนของ iPhone นะครับตรี้การตั้งค่าเลือกที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยตัวนี้นะครับแล้วก็บริการตำแหน่งที่ตั้งตัวนี้ให้ทำการปิดใช้แล้วก็ลองกดเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเปิดเข้าไปแล้วลองเปิดแอป Google Map หรือ map ของตัวเครื่องนะครับนะลองกดเข้าไปประมาณนี้ครับลองกดเข้าไปดู แล้วให้ลองเข้าไปสแกนสแกนลงเวลามาทำงานนะครับให้ลองทำดูนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกัน